ครับก็เจอกันในช่วงที่สอง
ครับ
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ผ่านไปแล้ว
ผมคิดว่าเราก็น่าจะมาตกผลึกร่วมกันในการรายการเล่าสู่กันฟัง
ว่า
ยังไงก็ตามต้องดูที่สกอร์เวลาดูฟุตบอลดูอะไรนะลีลามันเยอะแหละ
อ่าดูคนเล่นดูคนเล่นดูผลที่ออกมา
อ่า เราเราเราดูดูลีลาดูตัวบุคคลในสนามแต่ ข้อยุติมันอยู่ที่ว่าสกอร์มันผลเป็นยังไง
เห็นด้วยครับ
ผมว่าสกอร์วันนี้
ครับ
มันต้องตอบโจทย์เนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตย มันอยู่ตรงนั้น
แน่นอน อืม
แล้วมาถึงสปทอีก หลังจากสปชพ้นไปจากวาระแล้ว
ครับ
พ้นไปจากตำแหน่ง ด้วย
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
วันนี้ก็ คณะรัฐมนตรีคสช.ก็เตรียมที่จะเสนอ คณะ สภาขึ้นมาอีกสภาหนึ่ง เป็นสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ครับอันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่แก้ไขใหม่นะครับ
ครับ เรียกว่าสปท ทีนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะสปทเนี่ยมันจะ ประกอบด้วยใครอย่างไรบ้าง
ครับ
มันจะขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้หรือไม่ยังไง
อ่า
ถ้าส่วนตัวผมผมไม่ได้ต่อต้านใครเป็นส่วนบุคคลและยังไม่รู้ด้วยว่าใครจะเป็นหรือไม่เป็นนะ วันนี้ผมเชื่อในสิ่งที่ฮันวินท็อปเลอร์ได้เขียนไว้
อ่า
ในฮันวินท็อปเลอร์เขียนไว้จากงานวิจัยนะ
ครับ
ว่ากระแสโลกกระแสการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
มาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
ปฏิเสธการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ได้เลย
ครับ
เรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า participation democracy
ครับ
นั่นก็คือระบอบประชาธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นประชาธิปไตยแบบแบบแบบกลุ่มเล็กๆหรือว่าแบบคณาธิปไตยแล้วพยายามจะใส่เนื้อหาประชาธิปไตยในคงทำยากแล้ว
ครับ
อันวินทอปเลอร์บอกว่า ประชาธิปไตยที่จะดำรงอยู่ได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ต้องเป็นประชาธิปไตยต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมว่าเนี่ยคือโจทย์สำคัญ
<laughs> ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย อย่างอัลวินทอฟเลอร์เนี่ยเขา
ครับ
เขาเขียนหนังสือที่ท่านก็เล่าให้ผมฟังคราวที่แล้วเนี่ยก็คือเรื่อง
ครับ As the future catch you
อีกเรื่องหนึ่ง
อนาคตกำลังไล่ล่าคุณ
อ่า ที่ที่เขาเขียนอีกเล่มหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของไงแหละคลื่นโลกที่สามที่เขาพูดถึง
อ๋ออัศวินคลื่นลูกที่สามหรือ Third Wave
ครับ ใช่ เขาบอกว่าคลื่นแรกมนุษย์พัฒนามาจากเกษตรจากเกษตรกรรมมาเป็นอุตสาหกรรมมันใช้เวลาตั้งเป็นหมื่นปีแต่พอจากอุตสาหกรรมประมาณสักร้อยร้อยกว่าปี
ครับ
ที่เราเจริญก้าวหน้ามาอันสุดท้ายที่สามคือลูกที่สาม
ครับ
ก็คือคลื่นของสื่อสารสารสนเทศ แล้วสื่อสารพวกนี้มันนำ
ไอที
ไอทีแล้วมันทำให้คนได้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
แล้วมันทำให้คนที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองนะอันนี้อันนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้นะคนได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเรื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาจัดการ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้ตอนนี้นะครับท่านท่านก็รู้นะครับว่าไอ้ ชาวบ้านในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับรู้เรื่องการเมืองบางทีดีกว่าท่านนะ
ครับ
<laughs> ดีกว่าผมในบางเรื่อง
วันที่ผมอยู่บนศาลเนี่ยเพียงสิบวิ รู้กันทั้งโลกแหละ
ถูกต้อง
แสดงว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อแล้วที่เขาบอกว่าเข็มตกเล่มเดียวเนี่ย
ครับ
ได้ยินทั้งโลกอะ
โลกโลกโลกไร้พรมแดน
<laughs> ครับ
นะสื่อสารได้ถึงเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปสมัยก่อนจะส่งไปถึงไหนเขียนจดหมายกว่าจะถึงเท่าไหร่
ครับ
นะโทรเลขได้ข้อความไม่ค่อยครบแต่เดี๋ยวนี้ฝึบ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 ดังนั้นนี่ที่ท่านบอกว่า ต่อไปจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า participation democracy
ครับ
ก็คือประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม
แบบมีส่วนร่วม
เขาจะเข้ามาร่วมคุณเองคุณไม่ต้องห่วงประชาชนเข้ามาจัดการเรื่องเขาเอง
โอ้ตอนนี้เนี่ยประชาชนคอมเมนต์ความคิดเห็นมาโอ้โหวันๆไม่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคอมเมนต์
เพราะฉะนั้น โอ้ผมได้ ผมได้ความ
ความเห็น
ผมได้ความรู้ที่จากประชาชนที่เขาพบ จากประสบการณ์จริงแล้วเขาเล่าให้ฟังทำให้เราเข้าใจมากขึ้นและหน้าที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้สปทเนี่ย
ครับ
ที่จะเข้ามาดำเนินการ ปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ที่มาก็ชัดเจนว่ามาจากทางครม.ตั้งขึ้นมา
ครับ
สองร้อยคน ก็มุ่งหวังว่าจะเอาสองร้อยคนนี่นะมาคิดในเรื่องว่าจะปฏิรูปไปทางประเทศไหนอย่างไรอย่างสิบเอ็ดเป้าหมายแต่เดิมที่บอกว่าจะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำรวจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการปกครองนะมีทั้งหมดเรื่องสังคม ในส่วนนั้นคณะกรรมการเหล่านี้ก็จะมาผลักดันคราวนี้ก็เลยสปทเนี่ยเมื่อเมื่อเอามานี่ก็ถ้ามันหนักทางใดทางหนึ่ง มันก็จะไม่เห็นทางอื่น ดังนั้นน่าจะต้องถ้าตั้งก็ต้องให้มามีหลายหลากหลายส่วน
ถึงตั้งอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่
อันนี้สำคัญ
ตั้งขึ้นมาแล้วเอาความคิดเห็นของตัวเอง โดยที่ไม่ฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
หรือคนที่อยากจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเนี่ย มันก็ทุลักทุเลอีกอะไรครับผมเชื่อว่า การมีส่วนร่วมของประชาชนเท่านั้นจึงจะปฏิรูปประเทศได้
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วการปฏิรูปประเทศเนี่ย มันฟังแล้วเท่แต่ไม่ใช่ทำง่ายๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าพอปฏิรูปแล้วเนี่ยมันมีผู้ได้ประโยชน์และมันมีผู้เสียประโยชน์
ครับ
ฉะนั้นผู้เสียประโยชน์เขาจะไม่ยอม ในประเทศนี้เราต้องยอมรับนะไอ้คนที่ถือประโยชน์ของประเทศมีอยู่กลุ่มเล็กๆผู้ถือครองที่ดิน
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือครอง
ครับ
ไอ้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือครองที่ดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่พูดให้เข้าใจง่าย
ครับ
คนร้อยคนเนี่ย ขอโทษที่ดินร้อยไร่เนี่ยคนยี่สิบคนถือครองที่ดินแปดสิบไร่
ครับ
ไอ้คนแปดสิบคนเนี่ยถือครองที่ดินยี่สิบไร่มันอยู่กันอย่างนี้ฉะนั้นถ้าคุณปฏิรูปยกตัวอย่างปฏิรูปที่ดินใหม่เลย
ครับ ครับ
ปฏิรูปที่ดินใหม่เพื่อเฉลี่ยการถือครองหรือการใช้ประโยชน์ให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับประโยชน์มันก็จะถูกต่อต้านคัดค้านทันทีเลยต้านทันทีเลยเพราะไอ้คนที่เสียประโยชน์ถึงกลุ่มน้อยก็จริงแต่ทรงพลานุภาพ
ครับ
มันทรงอานุภาพเพราะว่าเป็นคนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
น่า
และเป็นผู้มีอำนาจในทางการเมืองด้วย
น่า
เป็นผู้ที่มีอำนาจในการที่จะผลักดันให้นโยบายไปทิศทางใด
น่า ครับ
พูดถึงปฏิรูปที่ดินผมขอนิดหนึ่งผมเคยได้รับเชิญ ไป ดูการปฏิรูปที่ดินที่ไต้หวันสมัยก่อนนะไปกับพร้อมกับ
ครับ
ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ยสมัยเราเป็นนักศึกษา
ครับ
เราพบว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาเอาที่จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับรัฐบาลเอามาเลยมาจัดสรรให้ใหม่หมดเลยให้ประชาชนไปทำ
ครับ ครับ
แต่รัฐบาลบอกว่าอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาที่มานะแต่ให้คูปองไปแล้วรัฐบาลก็จะสร้าง โรงงานอุตสาหกรรมด้วย
ครับ
เจ้าของที่ดินก็มาเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนในทางโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ตั้งสหกรณ์ให้ไปใช้ให้ชาวนาเขาก็หมุนกันอย่างนี้คำถามในประเทศไทยคือว่าถ้ารัฐบาลบอกว่าจะปฏิรูปที่ดินนะ เอามาได้ไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ที่ถือมาโดยคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอามาจัดสรรให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ที่ไม่มีที่ทำกินได้ไหม แล้วมาส่งเสริมในวิชาการทางด้านการผลิตการอะไรต่างๆจัดโซนนิ่งอย่างที่ท่านนายกจะพูดก็ได้
ครับ
นะโซนนิ่งการผลิตต่างๆเนี่ยนะแล้วตั้งสหกรณ์ขึ้นมาที่รับซื้อผลิตภัณฑ์ทุกอย่างรับซื้อในราคามาตรฐาน อ่าเสร็จแล้วรัฐบาลก็สนับสนุนเรื่องตรงนี้ให้มันหมุนไป กล้าทำไหมทำได้ไหม
มีคนต้องการทำแต่มันจะถูกต่อต้านผมจึงไม่เชื่อว่าการปฏิรูปโดยคนกลุ่มน้อยจะทำได้ไง
นี่ไง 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 ผมเห็นด้วยไง
มันต้องปฏิรูปด้วย เอามันได้
ไม่ได้ประชาชนทั้งมวล
ไปยืมคำพูด <laughs> ต้องปฏิรูปด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชน
ต้องประชาชนทั้งมวล แล้วเดี๋ยวนี้การส่วนร่วม
ผมจึงไม่เชื่อไงว่าการปฏิรูปที่ไม่มี
ประชาชน
ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม มันจะทำได้
เดี๋ยวนี้การมีส่วนร่วมของประชาชนนี่ง่ายมากเพราะสังคมข่าวสารเนี่ยเราส่งข่าวสารไปให้เขาส่งส่งร่วมมาทางอะไรครับ
ใช่ ครับ
เอส เอ็ม เอส ทางอะไรต่างๆเขาก็รู้แล้วว่าคืออะไร
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องเคารพความคิดเห็นต่าง
ครับหลักประชาธิปไตยเขาบอกว่าแม้จะเห็นต่างแต่ก็อยู่ต้องต้องพูด
นี่ผมถ้ามีเงินนะ มีฐานะดีๆเหมือนกับคนหลายๆคนผมจะขึ้นป้ายไว้สักหลายๆป้ายหน่อยเส้นทางสุวรรณภูมิหรือเส้นเส้นเส้นทางสายหลักผมจะขึ้นว่า เราต้องเคารพความแตกต่างหลากหลาย
อันนี้ก็เป็นความ
เพียงแต่เราเคารพความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนประเทศได้แล้วนะแต่ถ้าเมื่อไรเราไม่เคารพความแตกต่างหลากหลายเราอัตตาเขาเรียกอัตวิสัยเนี่ยมันสูงไม่เคารพภาวะวิสัยความเป็นจริงของสังคมเนี่ยมันก็ยื้อยุดกันอยู่อย่างเนี้ยพอทำไปทำมาวันนี้มันกลายเป็นเรื่องของการเอาชนะกัน
ถูกต้อง
เพราะการเอาชนะกันประเทศเราก็โอ้โหเสียโอกาสใหญ่โตเลยไอ้ประเทศเพื่อนบ้านไปเสียไกลเรามัวแต่มุ่งเอาชนะกัน
ครับ
ทำไปทำมาวันนี้เนี่ยเราจะกลายเป็น ดูหนังไอ้ช่องต่างๆแล้วเดี๋ยวนี้เต็มไปด้วยหนังช่องย้อนยุคนะ มันไม่ได้ย้อนยุคแต่ในละครหลังข่าวแล้วตอนนี้ผมดูหลายๆเรื่องมันกำลังจะเป็นเป็นพีเรียดไปหมดเลยเป็นหนังพีเรียดหมดเลยนะ
อืม อ่าใช่ใช่ <laughs> ผมกำลังพูดถึงเรื่องเนี่ย
อ่า เป็นหนังย้อนยุคไปหมดเลย
พูดถึงที่ท่านบอกว่าการปฏิรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ยาวนานก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เลยมองไปย้อนหลังว่าไอ้ส่วนคำว่าปฏิรูปที่นำมาใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในคราวที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะการนำมาใช้ทางการเมืองมากกว่าเพราะจริงๆเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าการปฏิรูปนั้นเป็นเรื่องกระบวนการที่เป็นวิวัฒนาการและต่อเนื่องและที่สำคัญคือให้ประชาชนนี่เข้ามามีส่วนร่วม
และปฏิรูปมันต้องอาศัยคน
เพราะฉะนั้น
คนส่วนใหญ่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชน
ฉันทานุมัติของประชาชนที่เขาเห็นแล้วผมก็มองว่าลักษณะเช่นนี้
และมันมีพลังด้วย
ผมใช่ผมมองในทางการเมืองคือว่าคำว่าปฏิรูปที่นำมาใช้ในคราวที่แล้วเช่นปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นลักษณะการนำมาใช้ทางการเมืองมากกว่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าในนักวิชาการทั้งหลายก็เข้าใจว่าการปฏิรูปไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะอะไรการปฏิรูปก็หมายว่าทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นหมายความว่ายังไงที่องค์กรต่างๆที่มันมีอยู่ตรงนี้เนี่ยแม้กระทั่งในการศึกษาก็ตามมันมีประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยถ้าทำใหม่เนี่ยก็แสดงว่าไปทำให้เขาเนี่ย อาจจะต้องทำงานมากขึ้นต้องเสียประโยชน์มากขึ้นก็จะทำให้ทำการปฏิรูปอย่างนี้ไม่ได้
นี่มีหนังสือดีอีกเล่มหนึ่งอาจารย์ผมเคยอ่านแต่ว่ากำลังจะหยิบขึ้นมาอ่านเที่ยวที่สามเพราะบางครั้งพออ่านไปสองเที่ยวแล้วบางทีก็ลืมลืมนะบางทีมัน
ไม่ใช่สามก๊กนะ
ได้หน้าลืมหลังชื่อ Rethinking for the Future
เออ
คิดใหม่เพื่ออนาคตนะ
คิดใหม่สำหรับอนาคตโอเค
วันนี้มันต้อง Rethinking
ครับ
มันต้องคิดใหม่นะเพราะ
อ่า
โลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมันโลกใบใหม่
ครับ
ทีนี้วันนี้เราเนี่ย มามาเสียเวลาอยู่กับอะไรที่มันเก่าๆเขาเขาไปถึงดาวพลูโตกันแล้วนุ่นแล้ววันนี้เนี่ยนักวิชาการพูดตรงกันหมดนะว่าน้ำในทะเลเพิ่มขึ้นปีหนึ่งตกอยู่ประมาณสิบเซนติเมตรนะอีกไม่นานเลยนะ กรุงเทพอาจจะจมน้ำนะ
ครับ
คุณต้องคิดวางแผนว่าทำยังไงไม่ให้กรุงเทพมันจมน้ำเลยนะ
ครับ
เพราะว่าน้ำในทะเลน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้นปีละประมาณสิบเซนติเมตรนะ
ครับ
แล้วทฤษฎีอะไรต่างๆทฤษฎีแผ่นดินไหวทฤษฎี การเกิดพายุทฤษฎีอะไรต่างๆที่เป็นภัยพิบัติเนี่ย
เออ
มันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าเวลาของเราทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เกือบทั้งหมดนะ ถูกนำไปจัดการอยู่กับเรื่องราวในอดีต
อืม
ที่จริงคนรุ่นใหม่คือคนที่จะอยู่ในอนาคต
ครับ
ผมกับอาจารย์เนี่ยมันกลายเป็นคนที่กำลังจะคิดว่าเออ ทำยังไงที่
เราเป็นคนรุ่นเก่าแล้วเรา
อ่ารุ่นเก่าแล้วแต่เผอิญอ่านหนังสือเยอะ
แต่เพียงแต่ว่า เราเผอิญเราคิดถึงอนาคตอืม
อ่า แต่วันนี้ผมดูไปในวงของการเปลี่ยนแปลงในวงของการปฏิรูปในวงของอาจะขับเคลื่อนประเทศเนี่ย ผมยังไม่เห็นหน้าคนรุ่นใหม่เลยเห็นแต่หน้าใบเก่าๆอ่ะวันนี้ผมอยากให้ใครก็ได้นะได้ได้เปิดโอกาสให้คนคิดใหม่ทำใหม่ได้เปิดโอกาสให้คนประเภท
นะ
rethinking for the future เนี่ย ได้ได้มาคิดอ่านดิ ว่าเออเพราะเขาคือผู้ที่จะอยู่ไปในอนาคต ลูกหลานของเราจะอยู่ไปในอนาคตและอนาคตเนี่ย <coughs> โลกนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามัวเสียเวลาอยู่กับนายกคนนอกหรือนายกคนในนายกเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งสวแต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งผมกลัวว่ากว่าถั่วมันจะสุก งามันจะไหม้ซะก่อน
คือผมคิดว่าหลายคนก็เข้าใจอยู่ว่ามันคืออะไรที่ใช้ตรงนี้นะที่ว่าต้องมีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือทำอะไรเนี่ยก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีทางการเมืองอยู่เหมือนกันรู้ว่ามันไม่สามารถดำเนินการได้ในตอนนี้ แล้วกลุ่มนั้นอาจจะเข้าใจได้ด้วยซ้ำไปว่าเวลามีการปฏิรูปนั้นเนี่ยมันต้อง เป็น มหาประชาชน
คืออาจารย์ปฏิรูปเนี่ยผมอยากให้ไอ้เนี่ยชุดที่จะเข้ามาเนี่ยสปทสมมติเข้ามานะ
นะ ครับ
ในเชิงหลักการผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกแต่ผมคิดว่า บอกให้ชัดๆสิ
ครับ
ว่าจะ ปฏิรูปอะไรและอย่างไร
ครับ
what to do how to do
ครับ and how how to
ให้ ปฏิวัติปฏิรูปอะไรและอย่างไรการศึกษาคุณจะปฏิรูปอย่างไรแต่วันนี้มันมีแต่คำว่าปฏิรูปแต่ปฏิรูปอะไรเนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดออกมาสู่สาธารณะเลย
อ่า what to what to do how to do แล้วต้องมีต่อด้วยนะ
มัน ใช่ ครับ
why so อ่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับแต่วันนี้มันไม่มีมันมีแต่คำว่าปฏิรูป
<laughs> อ่า ครับ
ก่อนเลือกตั้ง แต่ไม่เคยบอกปฏิรูปอะไรการศึกษาปฏิรูปอย่างไรโครงสร้างเศรษฐกิจปฏิรูปยังไง
ครับ ครับ
สังคมปฏิรูปยังไง
ครับ
วันนี้ผมบอกอาจารย์นะ
อ่า
ผมนี่จะเดินทางไปทั่วประเทศ วันนี้ปัญหายาเสพติดถึงว่าจะจับลดละล้านเม็ดลดละห้าแสนเม็ดเนี่ย ก็ยังหนาแน่น ก็ยังน่ากังวล
ครับ
การศึกษาของชาติก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิมๆตรงนี้แหละครับ
ครับ คือสิ่งนี้มันมีปัญหามากนะครับในเรื่องของปฏิรูปเนี่ย คือถ้าปฏิรูปโดยคนกลุ่มน้อยแล้วมาบอกว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับว่าสังคมก็จะเห็นด้วยยังไงหรือไม่ หลักก็คือว่าณขณะนี้สังคมปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ที่บอกว่าคนกลุ่มหนึ่งมาบอกให้ทำอย่างนี้นะแต่มันต้องเป็นความฉันทานุมัติ
ครับ
ของประชาชนส่วนใหญ่ที่มีส่วนร่วมว่าเขาจะปฏิรูปตรงไหนก่อนหลังยังไงท่านนึกออกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความหวังที่ว่าเราจะมี ก็ผมก็คงเหมือนท่านวิภูนี่แหละ ว่าอะไรครับ ว่ากรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย นะ ท่านจะทำไปได้แค่ไหนอย่างไรโดยปราศจากการร่วมมือหรือความเห็นด้วยของประชาชนอันนี้ต้องคิดให้หนัก
พอมาถึงตรงนี้ผมก็พูดวนเข้าที่เดิมอีกอะ ที่จริงเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นทั้งวิธีการและมันเป็นทั้งเป้าหมาย
ครับ
ฉะนั้นวิธีการที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นจึงจะนำไปสู่เป้าหมายที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ฉะนั้น วิธีการที่จะปฏิรูปประเทศมันต้องเป็นวิธีการ ในระบบประชาธิปไตยเท่านั้น
ถูกต้องก็โดยหลักที่พูดก็คือว่าโดยในทัศนะของนักคิดแนวประชาธิปไตยเขาจะบอกว่าคนเราทุกคนเกิดมาและแสวงหาความสุขความพอใจหลีกเลี่ยงความทุกข์และความเจ็บปวด
ครับ ครับ
รัฐบาลที่ดีคือรัฐบาลที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้วัดตรงเนี้ย
ครับ
ว่ารัฐบาลที่ทำให้เกิดความสุขสูงสุดของประชาชนในจำนวนที่สุดแต่ว่าถ้ารัฐบาลจะทำตรงนี้ได้ดีที่สุดคือประชาชนเขามาดูของเขาเอง ท่านนึกออกไหมประชาชนดูเขาเองก็จะไปปกครองแบบไหนเรียกแบบไหนก็ตามแต่เป็นการปกครองที่ประชาชนเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้วประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ทางการเมืองคุณต้องสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน
เขามาจัดการเรื่องเขาเอง โอ้นี่เรื่องใหญ่นะครับนี่เรื่องใหญ่
นะ แล้วคุณต้องเคารพเขาเรียกว่าต้องเคารพเขาเรียกว่าไอ้พหุวัฒนธรรม
กติกาของสังคมด้วย ถูกต้อง
คุณต้องเคารพ
ถูกต้องเขา
คุณต้องเคารพความแตกต่างหลากหลาย
ถูกต้อง เห็นด้วย
ถ้าเมื่อใดคุณยังไม่เคารพความแตกต่างหลากหลายคุณยังไม่เคารพวัฒนธรรมอื่นที่ไม่ตรงกับคุณ
ครับ อ่า
คุณยังไม่เคารพอัตลักษณ์ของความเป็นดรวิโชติ
ครับ
มันประชาธิปไตยเกิดยาก
ต้องเปิดกว้างใจกว้าง
เพราะประชาธิปไตยเนี่ย คุณต้องเคารพในภาหุลักษณ์ของคนอื่น
ถูกต้อง คือถ้าเชื่อเคารพอย่างนี้แล้วนะครับต่อไปเนี่ยเมื่อเคารพต่อกันแล้วเนี่ย
ครับ
ในแต่ละกลุ่มก็จะตรวจสอบว่าใครเนี่ยนะครับดำเนินการอย่างไรละเมิดต่อเขาหรือไม่
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะนำไปสู่กติกาที่ทุกคนต้องอยู่ในกติกา
ครับ
เมื่ออยู่ในกติกาแล้วสังคมมันก็ไปข้างหน้าได้อันนี้คือหลักประชาธิปไตยโดยรวมนะครับก็คือว่า
ครับ
ในส่วนที่กติกาทั้งหลายที่ประชาชนก็ร่างขึ้นมาเขาดูแลกันมาแล้วเพราะไม่มีใครจะร่างอะไรได้ดีเท่ากับประชาชน
อืม ครับ
เมื่อกฎหมายมาเป็นของเขาแล้วเขาก็ปฏิบัติตาม ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่ ที่อยู่ที่อเมริกาไงว่าผมขับรถแซงขวา นะ แซงซ้ายขอโทษ อเมริกาขับรถรถรถ แอบขวาแล้วก็ผมกำลังจะมีทางออกผมก็จะแซงขึ้นไปหลานที่เขานั่งอยู่ข้างหลังเขาบอกโอ้ลุง ไปตัดหน้าเขาได้ยังไงมันอายเขานะมันอายมันมองอายเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราไปทำขัดระเบียบ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือสังคมต้องตรวจสอบกันเองที่ท่านบอกว่าต้องเป็นพหุสังคม แล้วต้องเป็นสังคมที่เขาเรียกว่ายังไงครับ ยอมรับซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้นำไปสู่วัฒนธรรมที่เป็นประชาธิปไตยอาจจะต้อง ต้องพูดถึงเรื่องนี้มันต้องตั้งแต่
พูดง่ายแต่ทำยากนะ
ตั้งแต่ มันตั้งแต่นี่นะตั้งแต่ครอบครัวก็ต้องเน้นเรื่องนี้นะเป็นประชาธิปไตยนะโรงเรียนก็ต้องอย่างนี้นะ
ครับ
อะไรสถาบันการศึกษานะศาสนาก็ต้องต้องเน้นเรื่องนี้นะแล้วก็เรื่องของสื่อมวลชนอย่างนี้นะรัฐบาลต้องเน้นเรื่ององค์กรต่างๆเนี่ยต้องต้องเน้นทั้งหมดว่าเราไปประชาธิปไตยนะ วิธีคิดมีเหตุมีผลรับความแตกต่าง
ฉะนั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธจึงบอกว่าการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยที่จริงเนี่ยมันต้องสร้างด้วยนโยบายด้วยนะ
ครับ
คือต้องสร้างนะด้วยนโยบายด้วยมีแต่รัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็ไม่พอมันต้องสร้างนโยบายเพื่อให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยในทางสังคมด้วย
ครับ นโยบายที่จับต้องได้
นโยบายที่เป็นประชาธิปไตยไง
ถูกต้อง
วันนี้สังคมไทยมันเป็นสังคม vertical มันเป็นสังคมแนวตั้งนะ
ครับ
สังคมที่เป็นประชาธิปไตยได้มันต้องเป็นสังคม horizontal มันต้องเป็นสังคมแนวแนวราบนะ
เสมออ่ะครับ
แนวราบ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นสังคมอุปถัมภ์
ครับ
เราไม่ได้เป็นสังคมแนวราบ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจึงค่อนข้างเผชิญปัญหา
ครับ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะ
ครับ
ววชิระเมธีเองก็ยังพูดเลย
อืม
เพียงแต่เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ย ชีวิตเปลี่ยน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดเลยครับนี่แหละที่อาจารย์ที่เขาบัญญัติไว้ในพุทธสุภาษิตบทหนึ่งว่าอะไรนะ วินาศกาเลวิปริตพุทธิ
อืม
คือยังไม่เปลี่ยนวิธีคิด ยังคิดแบบศตวรรษที่ยี่สิบ
เออ
แต่วันนี้มันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดพอไม่คุณใช้วิธีคิดเดิมในโลกใบใหม่โลกมันตึงนะสังคมไทยวันนี้พอพูดแล้วมีอารมณ์อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยผมเห็นประเทศของผมแล้วเนี่ย
เออ เออ
มันตึงจนผมเชื่อว่าถ้ายังตึงกันอยู่อย่างนี้นะ มันต้องขาดสักวัน และไม่มีประโยชน์กับใครเลยผมคิดถึงคำพูดของ
อืม
เนลสันแมนเดลา
อืม
ถ้าไม่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างพี่น้องนะ
ครับ
ในที่สุดเราจะพินาศย่อยยับไปด้วยกันทั้งหมดตรงนี้แหละครับที่ผมเป็นห่วงบ้านเมืองของผมครับ
มันมันหลายๆประเทศที่เขาขัดแย้งกันแล้วก็นำไปสู่การลบราฆ่าฟันแล้วก็สูญเสียชีวิตสูญเสียเศรษฐกิจสูญเสียทุกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเนี่ยมีอัตตาในส่วนของตัวเองเยอะแล้วก็คิดว่าคนอื่นเนี่ยไม่ดีเท่าตนเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างคราวที่แล้วที่ท่านพูดถึงบอกว่าในกรณีของใครนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าปัญหาเล็กน้อยเนี่ยก็ให้
ถ้าปัญหาเล็กน้อยให้เปลี่ยนวิธีทำ
อ่า
ถ้าปัญหาใหญ่ให้เปลี่ยนวิธีคิด
ไอ้นะ นี่ไอ้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนวิธีคิดซะว่าต่อไปนี้เราจะสรรสร้างประชาธิปไตยทั้งในสังคมแล้วก็ใน ในเรื่องการปกครอง
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าไอ้คณะกรรมการที่จะมาปฏิรูปทั้งหลายเนี่ยก็จะไปได้โดยประชาชนนั้นมีส่วนร่วม
ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการคนรู้จริงของเราก็
เล่าสู่กันฟังด้วย
พยายามจะพูดถึงหลักการอ๋อคนเล่าสู่กันฟังผมก็ยังคุ้นเคยอยู่กับรายการเดิมเลยครับ
เออ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเล่าสู่กันฟังก็ ทั้งผมและท่านดอกเตอร์วิโชติก็พยายามที่จะพูดถึงเนื้อหาสาระเพราะเราเชื่อในพระธรรมคำสอนว่าจะสืบทอดพระศาสนาผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรารายการของเราไม่ประสงค์ที่จะมาเหน็บแนมมาเยาะเย้ยมาถากถาง ไปที่ตัวบุคคลเพราะเราเชื่อมั่นว่าการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนด้วยหลักการและต้องมีสี่เครื่องยนต์หลักนั่นก็คือ ต้องมีความรักต่อกัน
ครับ
ต้องมีความปราศจากอคติต่อกัน
อืม
ต้องมีความ
ครับ
ยุติธรรมหยิบยื่นให้กันและต้องมีการให้อภัยกันและวันนี้ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเป็นโลกใบใหม่ไม่ใช่โลกใบเก่าเหมือนกับศตวรรษที่ยี่สิบแล้ว
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ ต้องเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตจึงจะเปลี่ยนวันนี้ ผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยและท่าน
และวิโชติวันโน
ดอกเตอร์วิโชติวันโนก็กราบลาท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านในรายการเล่าสู่กันฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ